นคณิตศาสตร์นะคะในเรื่องการบวกลบ ระคนนะคะนะเรามาตีโจทย์ปัญหามาพร้อมกันค่ะระดับน้องๆป.1 นั่นเองค่ะ กากบาทนะคะทับตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะจ๊ะข้อที่1ค่ะข้อใดมีผลลัพธ์เท่ากับ15บวก70ลบ20นั่นเองค่ะอ่ะ15บวก70ได้เท่าไหร่เอ่ยนะคะ15บวก70นะจ๊ะ นะคะ5บวก0ได้5นะ1บวก7ได้8ค่ะเราจะเป็น85ใช่ไหมจากนั้นค่ะให้น้องๆนะคะเอา85มาลบกับ20นะคะก่อนอื่นเราต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมล่ะ ลบ20ค่ะ5ลบ0ได้5 8ลบ2ได้6ค่ะดังนั้นข้อนี้ตอบ65เราเห็นคำตอบแล้วหรือยังถ้าเห็นแล้วก็กากบาทไปเลยจ้า ต่อไปค่ะเรามาดู เขาให้กากบาทเนาะ <laughs> ต่อไปข้อ2ค่ะเขาบอกว่าอ้อยทำไมเอ่ยอ้อยซื้อขนม72บาทค่ะซื้อชานมไข่มุก35บาทถ้าอ้อยจ่ายเงินไปแล้ว จ่ายเงินไป100บาท อ้อยจะได้รับเงินทอนกี่บาทจ้ะก่อนอื่นนะคะเขาทำไมเอ่ย ซื้อของเป็นเงินเท่าไหร่ใช่ไหมน้องๆก็เอา42นะคะบวกกับ35แบบนี้นะ แล้วก็ลบจำนวนเงินที่จ่ายต้องมากกว่าต้องอยู่ข้างหน้านะคะน้องๆและก็ใส่อะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมไม่ถูกต้องแต่โจทย์ก็ถามว่าข้อใดเขียนประโยคสัญลักษณ์ไม่ถูกต้องเน้นคำว่าไม่ถูกต้องนะจ๊ะแน่นอนค่ะครูบอกว่าต้องทำไมเอ่ยเอาจำนวนที่มันมากกว่าตั้งเป็นตัวตั้งลบกับจำนวนที่เขาซื้อของถูกไหมดังนั้นตรงเนี้ยเอา42บวก35ได้เท่าไหร่แล้วไปลบกับ100ได้ไหมไม่ได้เพราะเงินที่เราต้องจ่ายต้องมากกว่าที่เราซื้อของถูกไหมหรือพอดีก็ได้นะคะนะจะน้อยกว่า จะทำไมเอ่ยนะคะจะเอามาลบ100ที่หลังอะไม่ได้นั่นเองค่ะตอบข้อกอไก่นะ ต่อไปมาดูข้อ3และข้อ4ค่ะ เขาบอกว่าจากข้อความต่อไปนี้จงตอบคำถามข้อ3และข้อ4นะคะฉันหนัก50กิโลกรัมฉันหนักกว่าพี่5กิโลกรัมแน่นอนค่ะ แสดงว่าฉันหนัก50ใช่ไหมฉันหนักกว่าพี่5กิโลกรัมพี่ต้องน้อยกว่าถูกปะล่ะพี่ก็เป็น45อ่ะต่อเลยค่ะคุณพ่อหนักกว่าพี่25กิโลกรัมเรารู้แล้วว่าพี่คือเท่าไหร่นะ45พ่อหนักกว่าอีก25ถูกไหมดังนั้นพ่อเป็นเท่าไหร่นะคะอ่ะ45อันนี้คือหาของพ่อกันนะ5บวก5เป็น10นะคะทด1นะ4บวก2เป็น6ทด1เป็น7เนี่ยพ่อหนัก70กิโลกรัม เขาถามว่าพ่อหนักเท่าไหร่นี่ไงเราได้คำตอบแล้วคือ70กิโลกรัมนะจ๊ะอ่ะข้อ อที่ 3 ข้อใดเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ถูกต้อง นะจ๊ะ ก็ทำไมเอ่ย นี่ไง ฉันหนักกว่าพี่ ถูกไหม แสดงว่าต้องเอา 50 เนี่ยมาลบกับ 5 ก่อน แล้วค่อยไปบวกกับอะไรคะ 25 นะ เป็น 50 ลบ 5 ก่อนนะคะ แล้วไปบวกกับ 25 ดังนั้นตอบข้อไหนคะ ตอบข้อคอควายนั่นเองค่ะ นะ เราต้องหาพี่ก่อนใช่ไหม แล้วค่อยไปหาพ่อนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 คุณพ่อหนักกี่กิโลกรัม เราได้คำตอบแล้วค่ะ คือ 70 นะคะ กิโลกรัมนั่นเอง ต่อมาค่ะ เรามาดูข้อที่ 5 กันนะคะ <coughs> แดงมีเงิน 67 บาท ตาให้อีก 18 บาท นะ แสดงว่าเขามีเงินเพิ่มขึ้นใช่ไหม เป็นเงินเท่าไหร่ล่ะ เอา 67 บวกกับ 18 ก่อนนะคะ 7 บวก 8 เป็น 15 ทด 1 นะคะ 6 บวก 1 เป็น 7 อีก 1 เป็น 8 เนี่ยเขามีเงินทั้งหมด 85 แต่เขาไปซื้อตุ๊กตาไปแล้วอ่ะ 49 เขาจะเหลือเงินเท่าไหร่นะคะ แดงอะเนาะ เอา 85 ค่ะ ลบกับ 49 นะ ต่อไปค่ะ อันนี้ 5 ลบ 9 ไม่ได้เป็น 15 อันนี้เหลือ 7 นะจ๊ะ 15 ลบ 9 เหลือ 6 ค่ะ นะ 7 ลบ 4 เหลือ 3 เนาะ ดังนั้นตอบ 36 ค่ะ ตอบข้อคอควายทันทีเลย ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่ 6 กันนะคะ ข้อที่ 6 บอกว่าอ้อยมีลูกโป่งเท่าไหร่เอ่ย 28 ใบ แหวนมีลูกโป่ง 32 ใบ นิดมีลูกโป่ง 19 ใบ ทั้ง 3 คนมีลูกโป่งกี่ใบ แน่นอนคำว่าทั้ง 3 คนต้องเอามารวมกัน เอามาบวกกันค่ะ ดังนั้นครูจะตั้งบวกแบบนี้นะ บวกทีเดียวไปเลยค่ะ ไม่ 9 เอาใหม่นะ 8 นะคะ 8 บวก 2 เป็น 10 8 บวก 2 เป็น 10 นะ 10 บวก 9 เป็น 19 ใส่ 9 จ้า ทด 1 ไปเลย อ่ะ บวกพร้อมครูนะคะ 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 3 เป็น 6 บวกอีก 1 เป็น 7 ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 79 มีคำตอบไหมคะ ข้อกอไก่ค่ะ และแล้วเรามาถึงข้อที่ 7 แล้วนะจ๊ะ ฟ้าใสซื้อผลไม้ 85 กิโลกรัม เป็นมะม่วง 35 กิโลกรัม เป็นมังคุด 22 กิโลกรัม ส่วนที่เหลือเป็นชมพู่ค่ะ อยากรู้ว่าฟ้าใสซื้อชมพู่กี่กิโลกรัม อ่ะ ทำยังไง น้องๆก็เอามะม่วงเนี่ยนะคะ ไปบวกกับมังคุดกันก็ได้นะคะ เอา 35 บวกกับ 22 ก็ได้ค่ะ ว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่เอ่ย 5 บวก 2 เป็น 7 3 บวก 2 เป็น 5 เนี่ยเขาซื้อผลไม้ทั้งหมด มะม่วงกับชมพู่รวมกันเป็น 57 ใช่ไหมล่ะ แต่เขาซื้อผลไม้ทั้งหมดมา 85 กิโลกรัม ลบผลไม้ มะม่วงกับมังคุดออกไปก็จะเหลือชมพู่ลบ57นั่นเองค่ะ ลบนะ5ลบ7ไม่ได้ยืมมาเป็น15อันนี้เหลือ7นะคะ15ลบ7เหลือ8 7ลบ5เหลือ7ลบ5เหลือ2ค่ะนะนั้นข้อนี้ตอบ28กิโลกรัมค่ะ ตอบ28กิโลกรัมนั่นเองต่อไปข้อที่8ค่ะในบ่อน้ำมีกุ้ง74ตัวมีปลาน้อยกว่ากุ้ง21ตัวมีปูมากกว่าปลา12ตัวมีปูกี่ตัว ค่อยๆนะในบ่อน้ำมีกุ้ง74มีปลาน้อยกว่ากุ้งเราหาปลาก่อนไหม นะคะปลาน้อยกว่ากุ้งเอามาลบกันค่ะเอา74ลบ21ค่ะครูตั้งแบบนี้เลยนะ ตั้งแบบนี้เลยนะโอเค7 7 7ตั้งแบบนี้นะคะ74ลบ21จ้ะต่อไปค่ะ4ลบ1เหลือ3 7ลบ2เหลือ5อันนี้คือปลาแล้วถูกไหม ต่อไปค่ะเขาบอกว่ามีปูมากกว่าปลา นี่ไง มีปูมากกว่าปลาแสดงว่าปูเป็นเท่าไหร่ มากกว่าก็เอาปลาขึ้นมาบวกกับ บวกที่มากกว่า12ตัวนะ มาบวกกันก็จะเป็น3บวก2ได้5 5บวก1เป็น6งั้นตอบ65ตัวค่ะมีคำตอบไหม65นะคะตอบข้อขอไข่นั่นเองค่ะเราอาจจะต้องคิดทีละ step step ไปเรื่อยๆนะคะบางทีอ่านโจทย์ทีเดียวปลื้ดเลยงงค่ะนะค่อยๆทำนะคะนะกุ้งมี74ตัวปลามีน้อยกว่าน้อยกว่าเอามาลบกันก็ได้ปลาแล้วถูกไหมแล้วปูมากกว่าเอาไปบวกอีกค่ะนะ ไปบวกผลลัพธ์ที่เราได้มาแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนะ ทบทวนนะคะโจทย์ปัญหาระคนของน้องๆป.1 นะคะไม่ยากเกินไปใช่ไหมสู้ๆนะจ๊ะ